ท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้มีเรื่องร้อนๆหลายเรื่องทั้งเรื่องในต่างประเทศและเรื่องในประเทศ ที่ต้องถามคุณอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรี ผมยังไม่บอกเลยครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างแต่ว่ามีอยู่ 2-3 เรื่องใหญ่ๆทั้งสิ้นเลยครับสวัสดีครับคุณอภิสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เมื่อ วานนี้ มันมีการชุมนุมใหญ่ในนครปารีส
ครับ
แล้วก็ ที่มันแปลกที่สุดก็คือว่า มีผู้นำประเทศ ในข่าวบอกถึง60ประเทศ
ครับ
เดินทางบินไปถึงนครปารีสและไปร่วมชุมนุมกับคน
ครับ ครับ
บางสำนักก็บอกว่า เป็นล้านบางสำนักก็บอกว่ามากกว่า3ล้าน คุณอภิสิทธิ์ได้เห็นภาพ
ได้เห็นครับได้เห็น
ผมว่ามันเป็นสิ่งแปลกผมเองก็ไม่เคยเห็นคุณอภิสิทธิ์จะ สะท้อนมันบอกอะไรกับเราได้บ้าง
คือสิ่งแรกเนี่ยผมคิดว่า ภาพที่เราเห็นเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นภาพซึ่งผมเท่าที่จำได้ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับ ในการที่ คนในเมืองใดเมืองหนึ่งรวมตัวชุมนุมกัน แล้วก็มีผู้นำประเทศนะฮะตั้งแต่ระดับนายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐมนตรีหรือผู้นำทางด้านต่างๆนานาชาติ นะฮะ จากยุโรปเป็นหลักใช่แต่ว่าจากตะวันออกกลางก็มี ที่ตัดสินใจเดินทางอย่างที่อาจารย์พูดนะแล้วก็นัดหมายกันอย่างมากล่วงหน้าก็ไม่เกิน2วันนะอย่างเก่งนะครับ แล้วก็ไปแสดงพลังอันนี้
คือไอ้ชุมนุมเป็นล้านในประเทศไทยชุมนุมมาแล้ว
มีครับใช่
แต่ว่าการที่มีผู้นำระดับนายกรัฐมนตรีหรือผู้นำของประเทศ
ครับ ครับ
และรวมทั้งในอาหรับด้วย
ครับ
มีใครบ้างนะครับ
ก็ในส่วนของยุโรปเนี่ยที่เห็นนะครับแน่นอนท่านประธานาธิบดีของฝรั่งเศสนะท่านเป็นเจ้าบ้านนะแต่นายกอังกฤษ เยอรมันนะครับที่เห็นที่เป็นที่รู้จักกัน
อิสราเอล
ถ้าออกจากยุโรปออกมาหน่อยก็อิสราเอลรู้สึกจะมีจอร์แดนใช่ไหมฮะตุรกีนะครับหรือ ตัวแทนจากประเทศอื่นๆด้วยปาเลสไตน์
ปาเลสไตน์
ครับ
ครับ
ผมคิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นการบ่งบอกเหมือนกันว่าประเด็นที่อยู่ในใจคนจำนวนมากในโลกวันนี้นะ เพราะอันนี้คือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น กับการก่อการร้าย บังเอิญเป็นการก่อการร้าย ซึ่งเป็นการใช้ความรุนแรงโดยตรง กับผู้ซึ่งแสดงออกผ่านสื่อ
อืม
กรณีนี้ก็คือการ์ตูน
อืม
ล้อเลียนนะครับ แล้วก็เป็นบังเอิญเป็นการ์ตูนล้อเลียนศาสนา
ครับ
นะครับทำให้เกิดเหตุการณ์ที่สะเทือนใจทุกคนนะครับแล้วก็ทุกคนก็ประณามความรุนแรงที่เกิดขึ้น สมควรประณามเพราะว่าเป็นการ สังหารหมู่ที่ต้องถือว่าน่าสะพรึงกลัวมากนะครับแล้วก็เป็นการแสดงออกให้เห็นว่า ละเมิดสิทธิเสรีภาพอย่างรุนแรง แล้วก็หลังจากนั้นก็ก่อเหตุ ในช่วงที่มีการล่าตัวมีการจับตัวประกันมีอะไรต่างๆอีก เพราะฉะนั้นมันเป็น ปัญหาซึ่งขณะนี้เนี่ยโลกทั้งโลกเนี่ย ก็เผชิญอยู่ปีที่แล้วเนี่ยนะที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆเนี่ย เราเจอเหตุการณ์ของการก่อการร้ายหรือความรุนแรงเนี่ยหลายเหตุการณ์ทั่วโลก
อืม
นะครับ ปลายปีที่จำกันได้อยู่ก็ที่ออสเตรเลีย
ครับ
นะคนคนเดียว
อืม
นะครับแต่อันนี้เนี่ยทำ แล้วก็มีการเชื่อมโยงไปถึง องค์กรที่ ทำเรื่องนี้คือการสร้างความรุนแรงก่อการร้ายโดยเฉพาะ
เห็นอัลไกด้าออกมายอมรับว่า
อัลไคดาแล้วก็ไปโยงกับไอซิสนะครับ
ครับ
ในสำหรับรายอีกรายหนึ่งที่ไปยิงตำรวจแล้วก็จับ
แต่เขาเคลมว่าเป็นของเขาแต่ว่าจริงๆคืออะไรก็ยังดูอยู่นะครับ
สุดแล้วแต่ นะครับ ที่ผู้นำประเทศมารวมตัวกันจำนวนมากเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่า ปัญหาหนึ่งปัญหาความรุนแรงและการก่อการร้ายเนี่ย ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามสำคัญของยุคสมัยนี้
อืม
แล้วก็ที่คนออกมาจำนวนมากเนี่ยเขามองว่ามันไม่ใช่ภัยคุกคาม เฉพาะตัว เฉพาะคนเฉพาะกลุ่ม แต่กำลังจะเป็นภัยคุกคามที่ลุกลามไปถึง สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน
อืม
ผมว่านี่คือที่มาของมัน นะครับเอาละ
คุณอภิสิทธิ์ดูตรงไหนที่บอกว่าเขามีความรู้สึกว่าไป รบกวนหรือไปจำกัดสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของเขาอะฮะ
ผมคิดว่าคำขวัญที่เห็นกันมากที่สุดนะครับ ที่ขึ้นป้ายแล้วก็มีการออกสติ๊กเกอร์เนี่ยภาษาฝรั่งเศสก็บอก Je suis Charlie นะครับก็คือ เขาแต่ละคนเนี่ยฉันเนี่ย คือชาลีชาลีก็คือชื่อหนังสือนะครับที่ได้ตีพิมพ์แล้วก็บรรณาธิการแล้วก็นักวาดการ์ตูนเนี่ยถูกสังหารเขากำลังจะบอกว่าเหยื่อของความรุนแรงตรงเนี้ย คือตัวเขาแต่ละคนที่ออกมาจะกี่ล้านคนก็แล้วแต่ นะครับ
หมายความว่าไม่ใช่เขาต่อต้านการใช้ความรุนแรงเท่านั้น
เขามีความรู้สึกว่ามันเป็นความรุนแรงที่กระทำต่อคนอย่างเขา คนที่ควรจะมีสิทธิ์อย่างเขา
คือเขาเอาตัวเขาเองเนี่ยแทนชาลี
ถูกต้อง
ซึ่งบอกว่าเขาควรจะมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์หรือเขียนการ์ตูนล้อเลียนใครก็ได้
ถูกต้อง ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเขาต่อต้านทีเดียวสองอย่างถ้าดูจากโปสเตอร์ที่เขาติดอยู่
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเขาจะต่อต้านความรุนแรงเฉยๆเขาจะเขียนว่าไง
ก็ผมก็ ไม่ทราบนะไม่ใช่นักคิดคำขวัญเท่าไหร่แต่ว่าก็อาจจะเป็นอะไร no to violence หรือ no to terrorism หรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่
มันจะสะท้อนเรื่องเดียว
มันจะสะท้อนเรื่องเดียวแต่อันเนี้ยมันกลับเอาตัวของตัวเองเนี่ยไปบอกว่าเป็นเหยื่อ
อ๋อ
ของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ถ้าสมมุติว่าไม่มี violence คือไม่มีการยิงไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้น
ความรุนแรงนะ
แล้วถ้าเกิดบรรดากลุ่มพวกนี้ ใช้วิธีบอกใช้วิธีร้องขอใช้วิธีบอกให้ทราบว่าเรื่องนี้ไปกระทบกระเทือนความเชื่อของเขาเป็นศาสนา
ครับ
คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไหมครับ
มันคำว่าเป็นอย่างนี้ของอาจารย์หมายถึงว่าปฏิกิริยา คือผมคิดว่า ประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่า มันก็อาจจะยังไม่ได้มีการพูดกันมากนัก คือปฏิกิริยาที่ใช้ความรุนแรงที่ป่าเถื่อนเนี่ย
อืม
มันสมควรถูกประณามแน่นอน
อืม
แต่ในแง่มุมที่ว่าเอ๊ะแล้วเราจะจัดการกับเรื่องแบบนี้อย่างไร คำว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยก็คือว่าในการใช้สิทธิเสรีภาพ ของจะสื่อหรือของใครก็ตามเนี่ย ที่บังเอิญไปกระทบกระทั่งคนอื่น แล้วในกรณีบางกรณีก็คือไปกระทบในสิ่งที่เป็นความเชื่อสูงสุด เป็นศรัทธา นะครับของเขานะครับไม่ว่า เราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับฝ่ายไหนก็ตามเนี่ย ปฏิกิริยาแบบนี้ย่อมเกิดขึ้นได้อันนี้ต้องยอมรับ นะครับผมก็คิดว่าหลายคนก็คิดออกนะว่า บางทีเนี่ยถ้าเกิดใครที่มีความเชื่ออะไรมากๆเนี่ยแล้วก็ถูกละเมิดสิทธิ์ตรงนี้ ก็ อาจจะตอบโต้ด้วยความรุนแรงซึ่งเราไม่เห็นด้วยแน่นอนกับวิธีการอย่างนั้นแต่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่ามันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นได้
อืม
บังเอิญเรื่องนี้ผมคิดว่ามันมีความละเอียดอ่อนเป็นพิเศษ เพราะว่าโลกปัจจุบันเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นการเผชิญหน้าอยู่แล้ว นะครับระหว่างโลกตะวันตกโดยเฉพาะ กับ การก่อความรุนแรงของกลุ่มหัวรุนแรง นะครับซึ่งอ้างตัวเป็นมุสลิม มันก็เหมือนกับที่เราเรียกว่าเป็นอะไรการปะทะกันของอารยธรรมอยู่
อืม
มันเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาด้วย
คุณอภิสิทธิ์หมายความว่า
ซึ่งผมมองว่านะผมก็พูดต่อเลยถ้าอาจารย์ถามว่าแล้วมันจะเกิดอย่างนี้ไหมถ้ามีการร้องขออะไรผมก็ยังมองว่ามันมีความจำเป็นเหมือนกันที่จะต้องมาพูดคุยถึง
ครับ
วิธีการรูปแบบขอบเขตของการใช้สิทธิเสรีภาพและการ จะใช้คำว่าอะไรครับ อาจารย์ใช้คำว่าร้องขอหรือว่าการที่จะร้องเรียนว่าการใช้สิทธิเสรีภาพนั้นน่ะมันเกินไปหรือไม่ในมุมมองของบางคนหรือมันสร้างความเสียหายกับใครหรือไม่
คุณอภิสิทธิ์ หมายความว่าการใช้สิทธิเสรีภาพที่โลกตะวันตกโดยเฉพาะประเทศฝรั่งเราพูดง่ายๆประเทศฝรั่ง ยึดสิทธิเสรีภาพ
ครับ
เป็นหลักแล้วก็บอกว่าฉันจะล้อเลียนใครฉันจะว่าอะไรนั้นเป็นสิทธิ
เป็นสิทธิ
ไม่ได้ให้น้ำหนักในเรื่องคนที่ถูกล้อเลียน
ครับ
จะล้อเลียนอะไรก็ได้
ครับ
ถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของสื่อหรือของคนที่จะล้อเลียน แต่ทางฝ่ายที่มีความเชื่อความศรัทธาในศาสนาของเขาอย่างโมฮัมหมัด เมื่อถูกล้อเลียนเขาก็ไม่พอใจ
ถูกต้องฮะ
เพราะฉะนั้นคุณอภิสิทธิ์มองว่าครั้งนี้ แนวความคิดแบบฝรั่งเนี่ยหรือแบบที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศสเนี่ย เขาไม่ได้ให้น้ำหนักในเรื่องของการล้อเลียนหรือว่าไม่ให้น้ำหนักในเรื่องของความเชื่อในศาสนาหรือให้แต่ให้น้อยกว่าไอ้ความรุนแรงที่ฝ่ายนี้ไปกระทำตอบโต้
คือผมคิดว่าบังเอิญปฏิกิริยาของอีกฝ่ายที่ออกมาในรูปของความรุนแรงที่มันป่าเถื่อนเนี่ย มันเลยทำให้คน อยากจะแสดงออก เรียกว่าให้มันชัดเจนไปเลยว่า นี่เป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพที่ต้องต่อสู้ปกป้องหวงแหน นะครับ แต่ถ้าอย่างที่อาจารย์ถามว่าไม่ได้เป็นปฏิกิริยาแบบนั้นแต่เป็นปฏิกิริยาของการอาจจะประท้วงหรืออะไรเนี่ย ก็น่าคิดเหมือนกันว่า จะได้รับการรับฟัง มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าในแง่หนึ่งเนี่ยผมก็สังเกตเหมือนกันนะครับว่าเราดูจากข่าวเนี่ยเราก็เห็นแล้วล่ะว่า คนในฝรั่งเศสคนในยุโรปนี่ ไม่ใช่เฉพาะที่ปารีสด้วยซ้ำนะครับบางทีในเมืองอื่นๆก็มีการแสดงออกสนับสนุน
ครับ
นะฮะการแสดงพลังครั้งนี้ แต่ว่าผมก็พบปะกับ คนไทยนะฮะในสังคมไทยหลายคนก็ จะตั้งคำถามเหมือนที่อาจารย์ตั้งเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วเวลามันมีความเชื่อ ของคนที่มันถูกละเมิดแล้วก็มันบังเอิญเป็นความเชื่อที่เขามีความรู้สึกอย่างรุนแรงเนี่ย มันจะทำกันยังไง
แล้วคุณ
เพราะในแง่หนึ่งเนี่ยนะครับในขณะที่เราบอกว่า ประเทศตะวันตกเนี่ยเขาบอกว่าคนมีสิทธิในการที่จะแสดงออกล้อเลียนอะไรก็ได้เนี่ย มันก็ไม่ใช่อะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้มันก็มีหลายเรื่องซึ่งถ้าไปแสดงออกก็ถูกลงโทษนะ
เช่น
ผมคิดว่าการ ไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นเช่นการเหยียดผิว ถือเป็นเรื่องใหญ่มากใช่ไหมครับ
ฝรั่งเอาตายเรื่องนี้
นะครับเดี๋ยวนี้แม้กระทั่ง เรื่องเพศถูกไหมครับการไปดูถูกเพศอื่นเนี่ยจะเพศไหนก็ตามเนี่ย ก็ได้รับปฏิกิริยาที่รุนแรงเพราะฉะนั้น ประเด็นเนี่ยความจริงก็คือว่า ผมไม่คิดนะครับว่าเขาจะบอกว่าไอ้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกนี่อะไรก็ได้มันต้องมีขอบเขตเหมือนกันเพียงแต่ขอบเขตหนึ่งอาจจะมองไม่ตรงกัน และสองก็คือว่าในกรณีที่ละเมิดไปแล้วเนี่ย วิธีการปฏิกิริยาที่มันถูกต้องในการที่จะไปห้ามเนี่ยมันควรจะเป็นอะไร
แล้ว
บางทีก็เป็นเรื่องกฎหมายบางทีก็เป็นการลงโทษทางสังคม นะครับแต่ต้องไม่ใช่ความรุนแรง
แต่ประเทศมุสลิมอย่างปาเลสไตน์ก็ดี
ครับ
ทำไมผู้นำเขาจึงออกมาร่วมตรงนี้ด้วย อันเนี้ยเป็นอันที่ผมก็ยังงงเพราะว่า
ผมคิดว่าเขาก็ต้องการที่จะแสดงออกนะครับว่า คนที่ไปใช้ความรุนแรง อย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับหรือใช้การก่อการร้ายเนี่ย แล้วไปทำให้เกิดความเข้าใจว่านั่นเป็นการต่อสู้ตามหลักศาสนาเนี่ย เขาก็ต้องการแสดงออกว่ามันไม่ใช่ นะครับหลักศาสนาของเขาก็ไม่ได้ ให้ไปใช้ความรุนแรงแบบนี้ผมคิดว่านั่นคือเหตุผลที่ทำไมผู้นำของประเทศมุสลิมเนี่ยถึงเข้าไป ร่วมด้วยนะครับ
แสดงว่าผู้นำประเทศมุสลิมหรือมุสลิมอีกจำพวกหนึ่ง อาจจะไม่พอใจที่มีคนมาล้อเลียนศาสดาของเขาแต่เขาก็ไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรง
ครับ กับการที่จะใช้ความรุนแรง
โอ้เพราะฉะนั้นมันน้ำหนักมัน
มันก็เลยนะฮะเป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามันมีแง่มุมแง่คิดหลายอย่างนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ผมคิดว่ามันก็สะท้อน ให้เห็นนะครับว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย นะครับปัญหาความรุนแรงการก่อการร้ายเนี่ยอยู่ในใจคนอึดอัดมากนะครับ ผมว่าตั้งแต่ในช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยความอึดอัดตรงนี้มีมาก คงจะเถียงกันยาวเราคงไม่ได้คุยกันในรายการนี้ว่าไอ้การเติบโตของก่อการร้ายการก่อการร้ายมันมาจากอะไร นะครับขณะเดียวกันเนี่ย การปะทะกันของค่านิยมระบบค่านิยมความเชื่อที่มันรุนแรงเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงภัยคุกคามที่มันมีอยู่กับ โลกทั้งโลกในขณะนี้ที่ต้องคิด แล้วก็ขณะเดียวกันผมก็คิดว่าโลกของการ สื่อสารและก็ข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นตัวเร่งให้ประเด็นแบบนี้ เป็นประเด็นที่มีความ ละเอียดอ่อนและอาจจะนำไปสู่ปฏิกิริยาความรุนแรงได้มากขึ้น
มันเป็นการประกาศเจตนาด้วยหรือเปล่า ว่าจะต่อต้านความรุนแรงและให้กำลังใจฝรั่งเศส ว่าอย่าได้
อย่าจำนนอย่าจำนนนะถูกต้องครับผมว่าการแสดงพลังเมื่อวานเนี่ยก็เพื่อที่จะบอกว่าไม่จำนนนะครับแล้วก็
กลัวอย่าจำนนต่อการข่มขู่
ที่ผมติดตามในข่าวเนี่ยก็จะมีทั้งคนที่ไปร่วมชุมนุม ให้สัมภาษณ์หรือว่าตะโกนออกมาว่า เราไม่กลัว
แต่ถ้ามองกลับไปอีกมุมหนึ่ง มุมของคนที่นับถือศาสดาของเขาแต่ว่าถูกย่ำยี
ครับ ครับ
ผมก็นึกถึงว่าอย่าง คนเอาพระพุทธรูป ฝรั่งเคยเอาพระพุทธรูปไปประดับร้าน วางหมวกบ้างเอาไป แต่งเอาชุดอะไรผู้หญิงไปติดบ้างเราก็เคยไม่สบายใจใช่ไหมครับ
เราก็ไม่ใช่ไม่สบายใจแหละครับผมว่ามีคนจำนวนมากโกรธนะครับแล้วก็มีการประท้วงมีการร้องเรียน นะครับ ทีนี้มันก็เป็น ปัญหาเพราะว่า ในขณะที่เราบอกโลก เล็กลงใช่ไหมครับ
ครับ
เชื่อมโยงสื่อสารกันหมดนะแต่ค่านิยมพื้นฐานหลายอย่างความเชื่อหลายอย่างเนี่ย มันไม่ตรงกัน นะครับอาจารย์พูดถึงกรณีพระพุทธรูปเนี่ย นะครับผมเชื่อว่า คนที่ไปละเมิดตรงนี้ ที่เป็นชาวต่างประเทศหลายครั้งเนี่ย บางคนเขาก็ไม่รู้จริงๆไม่เข้าใจจริงๆว่าการเคารพนับถือหรือเห็นว่าเป็นสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันเป็นอย่างไรเขาถึงไปทำอย่างนั้น นะครับ
เขาก็ยึดเสรีภาพอีกเหมือนกัน
เขาก็ยึดเสรีภาพเขาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องอาจจะศิลปะอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมครับซึ่ง อันนี้ก็เป็นปัญหาที่โต้เถียงกันผมยัง คุยกันอยู่บอกว่าเอ๊ะอย่างเรื่องธงเนี่ย เอาอีกตัวอย่างหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ ประเทศไทยเนี่ยผมไม่รู้อาจารย์เคยอ่านพรบธงหรือเปล่านะ แต่ว่าโอ้โหเคร่งครัดมากนะครับใครเอาธงไปวางไปทำอะไรในลักษณะที่ไม่เหมาะสม ผิดกฎหมาย แต่อาจารย์เห็นไหมบางประเทศเนี่ยธงเขาเนี่ยเอามาขายเป็นชุดชั้นในเลย
อังกฤษ
ก็มีแต่ขณะเดียวกันประเทศตะวันตกบางประเทศเผาธงก็เป็นความผิดนะ มันเพราะฉะนั้นหลายเรื่องเนี่ยมันก็ต้องพยายาม ทำความเข้าใจเหมือนกันถึงความแตกต่างในฐานความคิด นะครับถ้า เราสามารถที่จะมา คือไหนๆเราบอกว่าโลกจะเป็นโลกเดียวกันแล้วเนี่ย นะฮะเราไม่ได้อยากให้ทุกคนเหมือนกัน แต่เราก็อยากให้ทุกคนมีความเข้าอกเข้าใจความต่างในด้านความเชื่อกันมากขึ้น นะครับถ้ามันเป็นความเชื่อ ที่ เป็นอันตรายนั่นก็เรื่องหนึ่ง นะหมายความว่าอุดมการณ์ที่ไปนิยม ความรุนแรงการแบ่งแยกอันนั้นก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้ามันเป็นความเชื่อแต่ว่าคนหนึ่งเชื่ออีกคนหนึ่งไม่เชื่อ คนหนึ่งนับถืออีกคนหนึ่งไม่นับถือเนี่ย เราจะอยู่ร่วมกันยังไงในกติกาที่จะทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์ที่มันสะเทือนใจแล้วก็ เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับจะไปจบที่ไหน
เรื่องที่พูดนี้ทำให้ผมนึกถึงมาตรา 112 ได้ไหมครับ
ก็เป็นเรื่องเดียวกันถูกต้องครับเป็นเรื่องเดียวกัน
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112
นะครับ
ที่ บางทีฝรั่งก็ไม่เข้าใจ
ถูกต้องครับ
ว่าทำไมจะต้องปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ตกปกป้อง
ครับ ครับ
แล้วก็บอกว่าลงโทษมากไปอะไรต่อมีอะไร
ใช่ครับ
แต่ว่าคนไทยให้ค่านิยมก็คือให้น้ำหนักกับเรื่องนี้สูงมาก
ครับ
แต่เขาเนี่ยมองว่า ต้องวิพากษ์วิจารณ์ได้
ครับ
คล้ายๆกับเขาต้องวิพากษ์วิจารณ์โมฮัมหมัด
ครับ
หรือว่าล้อเลียนเขาก็ถือว่าใครก็เขาก็ล้อได้หมดถ้าเป็นคน
ครับ ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
แต่ผมก็ถึงได้บอกไงครับว่าในความเป็นจริงอ่ะแต่ละทุกสังคมก็ไม่มีสังคมไหนนะที่ไม่มีกติกาเลยและบอกว่าแสดงออกอย่างไรก็ได้ นะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยบางประเทศเนี่ยสัญลักษณ์เขาบางอย่างเขาก็ห้ามแตะต้องเหมือนกัน นะครับ นั้นกรณีมาตรา112ก็เป็นกรณีทำนองเดียวกันเหมือนกันที่ผมถึงบอกว่ามันจำเป็นต้องมีการทำความเข้าใจ นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็การมีกฎหมายเนี่ย ก็กฎหมายก็สามารถไปส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาด้วยนะ ถูกไหมครับเพราะว่าถ้ามันเป็นของที่ผิดกฎหมายแล้วมันไม่เกิดขึ้นเนี่ย ไอ้ปฏิกิริยาส่วนหนึ่งที่มีกฎหมายเนี่ยก็ป้องกันปฏิกิริยาที่มันรุนแรงแบบนี้ด้วยเพราะอาจจะมีคนที่ รุนแรงมากใครมาละเมิดสถาบันที่ตัวเองเคารพนับถือปั๊บก็ใช้ความรุนแรงเลยแต่มันมีกฎหมายอยู่ นะครับแต่กฎหมายนั้นก็ต้องอยู่บนความพอดี นะครับที่มันมีการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย มันก็มีทั้งส่วนที่มีเหตุผลและไม่มีเหตุผล นะครับ ที่มีเหตุผลก็คือว่า <coughs> บางครั้งเนี่ยการตีความกฎหมายของเราเนี่ย ก็ตีจนครอบคลุมไปเสียทุกอย่าง จนเขาบอกว่าหมายความว่าแม้กระทั่งการพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นี่ทำไม่ได้เลย อาจารย์ก็คงเคยได้ยินแบบคน
ครับ
คือถ้ากฎหมายไปตีความถึงขั้นนั้นน่ะ มันก็ไม่ถูกต้อง และการที่สมมุติว่าใครจะเขียนในเชิงประวัติศาสตร์ ในเชิงวิชาการในการวิจารณ์เนี่ย โดยสุจริต ใจเนี่ยผมก็เข้าใจว่า เจตนารมณ์ของมาตรา112ก็ไม่ได้ต้องการที่จะไปลงโทษคนเหล่านั้น นะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ย การบังคับใช้กฎหมายตรงนี้มีปัญหา นะตอนสมัยผมเป็นนายกเนี่ยผม ได้ใช้วิธีการตั้ง คณะกรรมการที่ปรึกษาเป็นกรณีพิเศษนะครับกับกรณีมาตรา112เพื่อกลั่นกรอง เรื่องที่ผมเห็นว่าที่ผมคิดว่าผู้เชี่ยวชาญที่มาเป็นกรรมการเนี่ยเขาจะสามารถช่วยตำรวจอัยการหรือใครก็ตามที่รับเรื่องเอาไว้เนี่ย ว่า ไปตีความว่าอย่างนี้ผิดเนี่ยมันเกินไปเพราะว่าบางทีไม่รู้ขาดเจตนาโดยเฉพาะกรณีชาวต่างประเทศนะครับแต่เรื่องที่เป็นการละเมิดจริงๆ นะครับจะบอกว่าไม่มีเนี่ยผมก็บอกชี้แจงกับต่างประเทศไปแล้วว่าอันนั้นก็ ไม่จริงเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็มีบางคนจงใจใส่ร้าย สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับและสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ต้องมี กลไกที่จะต้องปกป้อง ตัวสถาบันเหมือนกันเราคงไม่ประสงค์ที่จะเห็น องค์พระมหากษัตริย์ต้องมาฟ้องร้อง นะครับประสบนิกร
หรือมาชี้แจง
ประชาชนคนไทยหรือมาชี้แจงตอบโต้หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับไม่อยู่ในฐานะที่จะเป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของกฎหมายที่บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องความมั่นคง นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยใครที่อ่านกฎหมายอาญาจะทราบนะฮะว่าการไปดูหมิ่น ผู้นำประเทศอื่นหรือประมุขประเทศอื่นเนี่ยกฎหมายอาญาเราก็บอกเขาเป็นความผิดเหมือนกัน
คุณอภิสิทธิ์เคยอธิบายให้ต่างชาติ
ครับ
ฟังไหม
เคยครับ
และคนต่างชาติเขาเคยมาซักไซ้ได้เรียงเรื่องนี้เรื่อง112 กับคุณอภิสิทธิ์
มีครับมีครับหลายครั้งที่เดินทางไปต่างประเทศก็จะถูกซักไซ้ไล่เรียงเรื่องนี้นะครับ
แล้วพอหลังจากอธิบายอย่างที่พูดเมื่อสักครู่แล้วเขาว่าไง
หลังจากไปอธิบายก็บางคนก็เข้าใจนะครับบางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจซึ่งผมก็ เข้าใจได้นะว่าทำไมเขาจะไม่เข้าใจเพราะบางทีเนี่ย การไม่ได้อยู่ในบริบทของสังคมเรานะไม่ทราบถึงที่มาประวัติศาสตร์ความเป็นมาเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจว่า ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนคนไทยเนี่ยเป็นอย่างไร
เมื่อคุณอภิสิทธิ์อธิบายคนต่างประเทศและเขาบางคนเข้าใจบางคนไม่เข้าใจเนี่ยผมไม่แปลกใจ แต่คนไทยเนี่ย ทำไมยังมีคนไทยบางคนไม่เข้าใจเรื่อง112แล้วก็หยิบขึ้นมาทุกเรื่องก็หยิบขึ้นมา
คือผมคิดว่าบางคนอาจจะมีในแง่มุมที่แตกต่างในทางวิชาการอันนี้พูดเลยนะครับบางคนเนี่ยผมที่เรียกกันว่านักวิชาการเสื้อแดงอะไรเนี่ยที่ผมก็ติดตามนะผมก็เข้าใจมุมมองเขานะ แต่ว่าก็มีอีกส่วนหนึ่งที่มันไม่ใช่ก็คือเป็นกระบวนการที่ มีเจตนาไม่ดี นะครับเพราะฉะนั้นจะอธิบายยังไงก็กลุ่มนี้ก็ต้องไม่เข้าใจแล้วก็ไปบิดเบือน นะฮะอย่างเช่นความพยายามที่จะไปบิดเบือนว่ากฎหมายเนี่ยที่มีการดำเนินคดีศาลลงโทษเนี่ยเป็นเรื่องของการเมือง นะครับอันนี้ไปไกลเลยนะฮะ คือประเด็นว่า ผิดหรือไม่ผิดตามเจตนามาตรา112เนี่ยบางกรณีอาจจะยังเถียงกันได้ก็เหมือนกฎหมายมาตราอื่นๆแต่ถึงขั้นที่ไปบอกว่าถูกใช้มาเพื่อจะทำลายล้างทางการเมืองอันนี้มันไม่จริงเลยครับเพราะว่าพฤติกรรม ในคดีต่างๆเนี่ยถ้าเราไปดูรายละเอียดของคดีจะทราบว่ามันเป็นปัญหาที่ เกี่ยวข้องกับการละเมิด มาตรา112จริงๆ
โดยสรุป ในเรื่องที่เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสที่ปารีสแล้วก็มีผู้นำของ 50-60 ประเทศมาคนเป็นหลายๆล้านคน คุณอภิสิทธิ์มองว่า โลกกำลังเดินไปในจุดที่ดีหรือเลว หรือว่า โลกกำลังผนึกกำลังร่วมกันมากขึ้น แต่ว่ามันก็อาจจะมีอีกฝ่ายหนึ่งที่เห็นต่าง
ผมคิดว่าเป็นเรื่อง ที่ดีนะครับ ที่มีการผนึกกำลังกัน เพื่อแสดงออกว่าไม่ยอมรับความรุนแรง ไม่ยอมรับการก่อการร้าย ไม่จำนน และจะไม่ยอมให้การก่อการร้ายเนี่ยมาข่มขู่ ให้เราต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตหรือหลักการสำคัญของเรื่องของเสรีภาพผมว่าตรงนี้เป็นส่วนที่ดี แต่ผมคิดว่าปัญหานี้ต้องการมากกว่านี้ ต้องการการ พูดคุยกันมากขึ้น ว่ากติกาของการอยู่ร่วมกันของคนต่างความเชื่อหรือสังคมที่ต่างความเชื่อ ที่จะหลีกเลี่ยง ความรุนแรงนะครับที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเนี่ย คงจะต้องมาช่วยกันคิดมากกว่านี้นะครับเพราะว่า
หมายความว่าทางฝ่ายฝรั่งที่ออกมาชุมนุมนี้ก็ต้องมองตัวเองด้วยว่าการที่ไปเขียนการ์ตูนไปล้อเลียนเขาเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ใช่ถูกเสียทีเดียวใช่ไหมครับ
คือจะถูกหรือไม่ถูกเนี่ย ก็ควรที่จะต้อง สามารถที่จะอธิบายได้ว่าในกรณีที่คนที่เขาได้รับผลกระทบเนี่ย ควรจะปฏิบัติกันอย่างไรทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะว่า
ครับ
อย่างที่อาจารย์พูดเนี่ย ถึงไปละเมิดเขา การปฏิกิริยาก็ไม่ควรจะเป็นการมากราดยิงแบบนี้การใช้ความรุนแรงแบบนี้
ครับ ท่านผู้ชมครับเราพักสักครู่ครับเดี๋ยวเรากลับเข้ามามีเรื่องในประเทศที่จะต้องถามคุณอภิสิทธิ์